สวัสดี สวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคนครับผมเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา หรือว่าท่านจะเป็น คนสัญชาติไหน เชื้อชาติใด ก็อยู่บนแผ่นดินไทย เอ้ยบางคนไม่อยู่อ่ะ เออลืม ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องนี้ต้อนรับ ช่องยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ อ่า ยี่สิบเก้า เมษายน กำลังจะก้าวสู่กลางปีแล้ว ชีวิตก็ยังมั่วๆอยู่ อ่ะบอกไว้เลยนะครับว่าไม่มั่วหรอกครับ ถ้าท่านชมคลิปผมโดยตลอดมานะครับ สิ่งที่ผมจะให้ท่านเหมือนนั่นคือในแนวคิดที่เป็นด้านบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านอยากฟังได้รับพลังงานดีๆ ท่านก็ต้องตั้งจิตเปิด เปิดจิตในรับพลังดีๆ รับพลังดีๆ จากจักรวาลนั่น นี่คือกฎของการ กฎของแรงดึงดูด กฎของการสั่งจิตใต้สำนึก อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ ห้า พฤษภานะครับ เปลี่ยนมาใช้ไพ่เล็กบ้างนะครับ ไพ่ใหญ่ไม่ว่างอนครับ อ่าพื้นที่ไม่พอ อ่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รับชมและรับฟังกันได้นะ บัดนี้ครับผม อ่ะ ใบแรกคือสถานการณ์ ขึ้นเลขเจ็ด เจ็ดถ้วยเป็นเลขนำโชคของไพ่ยิปซีนะครับ เพราะนั้นเจ็ดถ้วยนำโชคเรื่อง เสน่ห์ มีคนใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลง แต่ไม่เลี้ยงนะ ไปไหนก็ไป <laughs> กูกูรักคุณหลงเฉยแต่กูไม่เลี้ยง เออ เห็นไหมเดอะมูนมาเลย มีความเศร้าครับ ชีวิตเศร้ามากครับ อืม เด็กถือดาบ สิบเหรียญ อย่างน้อยการเงินก็ดีอ่ะ หกถ้วย อ่า มีหกถ้วย มีเจ็ดถ้วยเลยนะ หกดาบ ทำไมไพ่ใบนี้ดูหนาๆ หรือว่ามันติดกันสองแผ่น หกดาบ เจ็ดดาบไอ้เจ็ดไม้เท้า แจ็คไม้เท้า แฮงแมน แล้วก็ หกไม้เท้านะครับไพ่ใหญ่คือ The Moon แล้วก็ Hangman นะครับ เป็นแนวโน้มที่ทางที่ไม่ดี ท่านที่กำลังจิตตกหวาดระแวงวิตกกังวลคิดไปเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงที่จะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ อย่าจมอยู่กับสิ่งที่ ผมก็เคยจมอ่ะผมก็เคยเจอปัญหา สาหัสสากรรจ์ผมก็ยอมจมอยู่ ไม่ไปไหนไม่ทำอะไรข้าวปลาแทบไม่กินอย่างเงี้ย พูดกันตรงๆก็คือผิดหวังเรื่องความรักอะครับเพราะไพ่ความรักมันขึ้นใบแรกนะครับ เนี่ย อาจจะโดน เปลี่ยนสถานะ เรามาคบกันแบบพี่น้องดีไหมกูไม่เอาพี่น้องพี่น้องกูก็ไม่ชอบกูไม่เอาเพื่อนกูมีเพื่อนเยอะแล้วกูอยากเป็นผัวอืมชัดเจนชัดเจนเออประมาณนั้น จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ถูกทิ้งได้ครับอืมคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ย มีกรรมบางอย่างนะครับมีกรรมบางอย่าง อ่าสักวันผมจะมาพูดเรื่องความรัก ในแบบที่ผม เจอมาในแบบที่ผมรู้และในแบบที่ควรจะเป็นถ้าความรักคุณเป็นแบบนี้เกิดเพราะอะไรจะแก้ยังไงเงี้ยครับ ขึ้นมาเจ็ดถ้วยขึ้นมาหกถ้วย Hangman The Moon ความรักเป็นแนวโน้มในทางที่ฝ่ายหนึ่งอะ happy แบบ ร่าเริงเอิ๊กอาร์กอะครับปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งนั่งจมอยู่ในกองทุกข์ รอให้เขากลับคืนมาปัญหาคือเขาจะกลับมา กลับมาทำไมกลับมา กลับมาแล้วทำให้ชีวิต เราไม่ได้ดีขึ้น มีลูกค้าถามผมบ่อยถ้าเจอปัญหาแบบนี้ รอให้เขากลับมา เขาจะกลับมาไหมพี่ผมก็ตอบไปเลยว่า มันกลับมาแน่แต่มันกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วหนูจะควรจะทำไงหาผัวใหม่สิน้องอ้าวพี่ไม่พูดอย่างนั้น การหาผัวใหม่มันง่ายกว่ากันเยอะไง เราเรารู้ว่าเขามีนิสัยยังไงอยู่แล้วใช่ไหมนี่พูดเรื่องความรักกันนะ อืมรู้รู้รู้นิสัยเขาเป็นไงอยู่แล้วเขาเจ้าชู้เขาหลายใจเขาแอบนอกใจเขาเป็นคนที่ชอบทำร้ายตบตีเขาปากหวานช่างสุภาพประจบสอพออ้อล้อ อะไรแล้ว ทำให้คุณลุ่มหลงเขาแต่เขาก็ไม่ได้ดีกับคุณ พูดเหมือนฝ่ายด่าผู้ชายนะ <laughs> ไม่ใช่นะทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะมันเป็นไปได้หมดยุคนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้นะช่วงปัจจุบันเนี้ยไม่มีความรักที่แท้จริงให้กันหรอกครับ ผมไม่ได้ดูถูกนะผมไม่ได้อ่า ว่าคนที่ มีความรักอยู่อ่ะ ฝ่ายหนึ่งอ่ะรื่นเริงมากอีกฝ่ายหนึ่งก็ จมอยู่กับอดีต แล้วก็ยังอะไรอาวรณ์นะครับบางทีมันก็เกิดจากตัวคุณเองครับเนี่ยเดอะมูนเนี่ยเกิดเกิดขึ้นมันตัวคุณเอง นะครับ ไอ้เรื่องที่ยังไม่เกิดอ่ะคุณไปสะกดจิตให้มันเกิดอ่ะ เออคุณไม่คิดให้มันเกิด คุณว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นคุณว่ามันต้องเป็นอย่างนี้จากที่คุณรู้จริงหรือรู้ไม่จริงนะครับในที่สุดสุดท้ายแล้วชะตาก็กำหนดให้คุณเป็นอย่างที่คุณเป็นจริงผมบอกแล้วครับว่าสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาหาเราก็คือสิ่งที่เรานึกคิด ประมวลผมประมวลภาพอยู่ตลอดเวลาว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคืออารมณ์ร่วมนะครับอารมณ์ร่วมมันมีอารมณ์ร่วมมันมีอ่านะครับ เอาง่ายๆเอาง่ายๆให้เห็นภาพแบบเหมือนคุณซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคุณต้องการถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นอืม กับคุณต้องการถูกรางวัลสองตัว เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มันสองตัวมันง่ายกว่าไหมล่ะเออก็แบบนั้นแหละเพราะนั้นคนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่ถึงไม่ค่อยถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ไม่จำเป็นเสมอไปว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะสะกดจิตได้ก็ไม่แน่นะครับแล้วแต่ช่วงหรือว่าวัดดวงก็ใช่นะครับ ก็ผมพูดเพื่อต้องการให้เห็นให้เห็นภาพว่าเออคุณไม่มีอารมณ์ร่วมหรอกที่ถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อลอตเตอรี่อ่ะ อย่างมากคุณก็หวังแค่สองตัวนะครับคุณเห็นภาพว่าคุณถูกแค่สองตัวคุณถูกสามตัวเต็มที่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันก็จะ มันก็จะฟุกฟุกถูกรางวัลที่สองเอ้ยไม่ใช่ถูกสองตัวมั่งสามตัวมั่งอย่างเงี้ยรางวัลที่หนึ่งไม่ใกล้เคียงไม่เฉียดเพราะเราไม่ได้มีอารมณ์ร่วมจริงนะครับแต่เนี่ย เนี่ย อารมณ์ร่วมที่แบบนี้มันเป็นอารมณ์ร่วมที่ไม่ดีมันทำให้เรารู้สึกแย่ เราไม่ใช่ไม่มีค่าเรายังมีค่าอยู่อย่าทำร้ายตัวเองนะครับอย่ากดดันตัวเองอย่าคิดไม่ดีกับตัวเองนะครับ มันแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะจะโศกเศร้าเขาน้ำตาทุกโศกขนาดไหนมันมีเข้ามามันก็มีกลับไปมันมีผ่านมาเพื่อจะผ่านไป มันก็เหมือนวงล้อที่หมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงนะครับแค่นั้นเองอ่า นอกนั้นก็ระวังเรื่องสุขภาพนะครับแฮงแมนนะเรื่องสุขภาพสูญเสียคนรักสูญเสียบุคคลเป็นที่รักอ่าสูญเสียสิ่งอ่าข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงอะไรพวกนี้เครื่อง เครื่องใช้เครื่องประดับหรืออะไรเนี่ยมันแตกมันพัง ทำให้เสียหายนั่นแหละครับใช่แฮงแมนนะเขาแหละครับ อ่ะนะครับ ต่อมาก็ เรื่องการงานนะครับ หกเอ้ยเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าหกไม้เท้าจากไม้เท้าการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีถึงจะมันดูเฉยๆไร้อารมณ์ ตอนผมอกหักถูกถูกถูกผู้หญิงถูกแฟนทิ้งเนี่ยผมไม่ทำงานไม่ทำการเลยครับแต่เนี่ยคุณยังมีงานมีการทำอยู่นะครับแสดงว่าคุณยังไม่สาหัสครับถ้าสาหัสนั่นคือแบบที่ผมเป็นเลย เป็นจนต้องหนีเข้าโรงพยาบาลบ้าเลยประมาณนั้นเลยเออแต่ถ้าคุณยังมีกินมีใช้คุณยังทำมาทำงานและคุณแสดงว่าคุณยังแบ่งความคิดได้นะครับนอกจากว่า คุณจะหมดอะไรตายอยากกับชีวิต จะมีความมันเป็นบางอย่างนะครับที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตโดยปกติทั้งๆที่ข้างในคุณไม่ปกตินั่นแหละเป็นเรื่องเศร้า นะครับ การเงินก็ดีนะครับมีสิบเหรียญนะถือว่าการเงินไม่ได้ย่ำแย่อะไร ขาดเหลืออะไรพี่น้องพ่อแม่ก็ยังคอยช่วยเหลือประดับสนุนอยู่ และคุณจงจำว่าคุณมีเจ็ดถ้วยเป็นตัวแรกอ่ะ ถ้าเรื่องความรักอ่ะ เสียแล้วเสียไปช่างมัน นะครับจะหาใหม่หรืออยู่คนเดียวเฉยๆไปก่อนก็แล้วแต่คุณแต่ว่าเจ็ดเจ็ดถ้วยเนี่ยมันมีคนแอบชอบแอบรักคุณอยู่แล้ว แต่คุณจะรู้ตัวหรือจะเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเองเนี่ยครับหกดาบมันคือปัญหาที่เดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านไปนะครับสิ่งสำคัญคือคุณต้องเอาตัวออกจากปัญหาปัญหาอะไรที่มันทำให้ชีวิตคุณสะดุดทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี คุณก็ต้องเอาตัวออกมาจากตรงนั้นก่อน คนส่วนใหญ่เลือกที่จะปัด ปัดปอปลาไม่หันกาหรือครับปัดปัญหา แล้วเอาตัวรอด ก็ดีคุณจะไม่เจอปัญหาแต่ข้อไม่ดีก็คือคุณจะไม่ได้มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับคุณจะไม่ได้ผ่านคุณไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาได้เพราะคุณปัดทิ้งคุณเดินหนีนะครับสักวันหนึ่ง ปัญหามันมีมาอยู่เรื่อยคือคุณเลือกที่จะปัดทิ้งโดยไม่ไม่คิดจะต่อสู้กับมันเพื่อเอาชนะมัน คุณก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันเวลาคุณเจออะไรย่ำแย่ปัญหาอะไรที่หนักๆมานะครับ อ่ะการเงินดีความการงานยังไปได้อยู่ความรักอย่างที่บอกสุขภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของไพ่นะครับตัวคุณเท่านั้นมันก็ยังเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด คือคุณเอาตัวรอดได้นะครับถ้าคนเขามองมา ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายนะถ้าคุณผิดหวังเรื่องความรักหรือผิดหวังเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอยู่เนี่ยสุขภาพเรื่องเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วล่ะโรคซึมเศร้ามีแนวโน้มที่ทำร้ายตัวเองด้วยไม่ทำร้ายคนอื่นนะ เนี่ยดูจากไพ่นะ บางทีบางครั้งอ่ะคนก็ไม่เข้าใจหรอก เรื่องแบบนี้ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าไม่เจอเองอย่าปากดีนะครับ คนที่ไม่เจอเองแล้วมาปากดีใส่ผมตอนผมเจอเนี่ยโดนโดนโดนสองสามเท่ากับผมทั้งนั้นผมไม่ได้แช่ง นะครับผมไม่ได้เคยได้คิดแช่งใคร นะครับ แต่ว่า มันไม่เข้าใจไงแต่สิ่งที่ผมเป็นมึงขนาดนั้นมึงเป็นขนาดนี้เอ้ยเอ้ยแกทำไมมัน นั่นแหละเพราะคุณไม่เข้าใจไงคุณคุณต้องโดนเองคุณก็จะเข้าใจ ไม่เข้าใจยังมาตัดสินเขาอีก ไม่ใช่หน้าที่เออแล้วก็โดนเองเป็นไงล่ะ ใจหวิวใจแป้วจะเป็นจะตายอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ทุกคนครับมันเกิดขึ้นได้ทุกคนไม่ต้องสนใจ มันผ่านมาเพื่อจะผ่านไปอืม คุณคิดว่าคุณอาภัพมันก็อาภัพอ่ะคุณคิดว่าคุณโชคดีมันก็โชคดีอ่ะ ผมบอกแล้วไงครับว่า จิตคุณ จิตของมนุษย์เราเนี่ยมันแบบมากนะครับมีพลังงานมี มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมายครับมันจิตถ้าคุณเชื่อในจิตของคุณ พลังงานดีๆมันมีเยอะ นะครับ แต่ว่าบางคนไม่ได้คิดเอามาใช้เอามาดัดแปลงปรับปรุง นะครับเพื่อสู้กับปัญหาชีวิตเพื่อ ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับอ่ะสรุปโดยภาพรวมคุณอาจจะมีการสูญเสียแบบหลั่งน้ำตา แบบเป็นแย่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ระวังเรื่องสุขภาพนะครับจู่โจมโดยกระทันหันฉับพลันโรคเวรกรรมโรคที่ มันไม่มีสัญญาณเตือน แล้วก็คือโรคที่เป็นแล้วรักษายาก หรือไม่ไม่พบสาเหตุของการเป็นนั่นนะครับคือโรคเวรกรรมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นภาพรวมเฉยๆย้ำว่ามันเป็นภาพรวม มันอาจจะไม่ตรงนะครับกับใครมากมายที่ดูอยู่เป็นหลักร้อยคนเนี่ย หลักพันคนก็เคยมีนะที่คนดูผมยังตกใจเลย นู่น ผมทำแรกๆนู่นนะมี <laughs> พักหลังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกท่านที่ดูอยู่ ที่ท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมทำและท่านก็ พร้อมจะสนับสนุนผมผมก็ขอบคุณมากนะครับอ่ะณโอกาสนี้ขออัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับที่ คุ้มครองตัวทุกๆท่านที่ชมอยู่ อ่า ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดวงทั้งเทวดาประจำตัวของท่านนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ช่วยคุ้มครองให้ท่าน ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้ท่านมีสติปัญญาแบบเรียกว่าตื่นตัวรู้ก็ได้ครับตื่นรู้ เท่าทันความคิดเท่าทันความคิดของตัวเองเท่าทันเวรเท่าทันกรรมเท่าทันความคิดชั่วคนอื่นนะครับ ให้ท่าน ถึงเป้าหมายสิ่งที่หวังและปรารถนานะครับ โดยราบรื่นนะครับ ผมก็ขอเพียงนะครับให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการ ทำคลิปหรือว่าคลิปช่องนี้นะครับอยากให้ท่านมีส่วนร่วมนะครับ ผม จะไม่มีการก้าวหน้าหรือเติบโตในหน้าที่ที่ผมทำอยู่นี้ถ้าไม่มีพวกท่านดูแล้วก็ถ้าไม่มีพวกท่าน เอาปัญหามาให้ผมช่วยขบคิดมาให้ปรึกษา ผมก็จะไม่เกิดปัญญาท่านก็ไม่ท่านก็จะไม่เห็นการแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีปัญหาสงสัยอะไรก็แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์นะครับช่องแสดงความคิดเห็นนั่นแหละนะครับ มันเป็นการที่พัฒนาเรียนรู้ผมได้เรียนรู้ ได้พัฒนาในสิ่งที่ผมทำ คุณก็จะได้ ผ่อนคลายหรือปลดปล่อยหรือเห็นทางที่ ควรจะเป็นควรจะไปสำหรับชีวิตอย่าเปิดปัญหานะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ